ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถึงแม้พี่จะไม่มีซีดงซีดีอะไร อย่าเพิ่งไป
รักเหมือนกันจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอไอโฟนนะ ให้แม่ ในขณะที่นดได้ตุ๊กตานดได้ของไปแฟนคลับผมเอาของมาให้ยื่นมาปุ๊บให้แม่ให้แม่ ของผมมา ไม่เป็นไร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 จ้า นดนดนดพี่เริ่ม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่ดิวให้แม่ไม่พอถ้าเราดูไม่ผิดเหมือนจะมีรูปพี่ตูมตามติดอยู่ด้วยอ่ะ
ฮะ แม่ชอบตูมตาม อยู่ที่บ้านแม่เปิดพันทิปดูเว็บตูมตามทุกวันเลย โอเค นดพี่เริ่มอยากรู้แล้วว่าไอ้สองคนข้างหลังเนี่ยเขาทำอะไรกันไปถึงไหนแล้ววะ
ให้เขามาบอกเองดีไหม
ได้
ให้เขามาบอกเองว่า
ทุกคนนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกว่า
ว่าว่า
เราดูเพลงที่เขาร้องดีกว่าว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรออกมา เห็นไหมถ้าเกิด
บอกเด็กๆก่อนนะคะเด็กๆทุกคนนะคะโปรดใช้จักรยานชมนะคะ
นะ วิจารณญาณ อ้ำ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 
อ่าอ่าอ่า
นดนด เราไปมีความสุขกัน
อุดรอยากได้กี่ครั้ง เมื่อกี้เราไปทำอะไรกันมา ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นฉันรู้รู้อะไรที่สำคัญกว่า เมื่อใจดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอได้พบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วเพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันนะ จะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่เพราะฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามเธอว่า ออกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งและฉันบอกรักเธอ จะบอกกี่ครั้งบอกหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยครั้งก็ไม่ยอม ไม่รีบร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with
ออกมาไม่ได้ในคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนของเราให้มันสำคัญนะที่สุดเลยเพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้จะมา จะพูดในวันที่มาและฝันอยู่เพราะฉันอาจจะฝันอยู่ยังไม่รู้ อยากจะถามเธอ ออกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ก็ฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก็หมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งไม่ยอม อุดรอยากได้กี่ครั้งอ่ะ เอาเสียงครั้ง เสียงครั้งแบบนี้ขอเสียงหน่อย อยากได้กี่ครั้ง อยากฟังกี่ครั้งก็หมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ เอาให้เป็นร้อยล้านครั้งออกมาคืนนี้ กี่ครั้ง ฉันบอกรักเธอ กี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งไม่ยอม เชลาทียง
เฮ้ย บอกไปว่าไม่กิน